สวัสดีครับทุกคนแอดอยู่ที่เกาะล้านตอนนี้เนี่ยพามาดูบรรยากาศสวยๆ โอ้ยมีเรือวิ่งผ่านด้วยจังหวะดีเลย อยู่โขดหินนั่งเล่นอยู่โขดหินที่เกาะล้านครับผม คราวนี้วันนี้มามอบบรรยากาศสวยๆให้ทุกคนดูครับผม เกาะล้านแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของเมืองไทย ของพัทยาด้วยแหละ อันนี้สโขดโอ้โหโขด เรือวิ่งผ่านเมื่อกี้ เรือวิ่งผ่านเมื่อกี้ คลื่นกระแทกแบบ ตึงเลยอ่ะ มาฟังเสียงธรรมชาติบำบัด ขอบคุณที่มารับชมนะครับผมมารับชมธรรมชาติบำบัดที่เกาะล้านเสียงน้ำทะเล กระทบฝั่ง ขอบคุณทุก ไลค์ขอบคุณทุกแชร์ครับผม